ขอชิมสักนิดนึงนะ โอ๊ยตายตายโอ๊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 ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วมันอร่อยมากเลยนะ Garrett น่ะจากสิงคโปร์ บ้าจริงอร่อยชะมัดยากเลย โอ้ยอยากกินอีกอะขอหน่อยดี ขอนิดนึงนะ อีกนิดนึงนะ อยากกินอ่ะ งงงี้อ่ะ อีกนิดนึงนะ ฉันจะเอายังไงดี ฉันว่าฉันไปหามันก็ได้นะ โอ้ยอยากกินจังนะ Garrett จากสิงคโปร์น่ะ <laughs> คาราเมลนะ <laughs> บ้าจริงอย่าดูฉันกินสิ โอ้ยโอ้ยเหนื่อยจังโอ้ยอึ๊บโอ้ย โอ้ย อึ๊บ จะถึงละอีกนิดนึงสุดเอื้อมมือเลยทำไมมันไกลจังนะ โอ้ยโอ้ยน้ำลายไหลโอ้ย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 มาแล้วโอ้ยเยอะจังเลยโอ้ยอยากจะเอาหัวมุดเข้าไปจังเลยนะโอ้ยโอ้ย ทำไมมันถอยล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันอยากกินจังโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าถอยมากเดี๋ยวฉันตกเตียงนะ อาหยิบป้อนฉันหน่อยได้ไหม โอ้ย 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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยฉันหงุดหงิดแล้วนะ ฉันหิวนะ บ้าจริงมันตลกมากใช่ไหม ฉันอยากกินป๊อปคอร์นน่ะ สนุกมากใช่ไหม ฉันอยากกินนะ อ่ะ โอ้ย สั่นเลยสั่นเลยอร่อยโอ้ย ไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยอุ้ยคาราเมลนะ ฉันอยากกินอีกฉันอยากกินอีกโอ้ยอร่อยจริงๆเลย เอาเองไหม ฉันไม่ควรมุมมามใช่ไหมฉันขอโทษทีโอ้โอ้ฉันควรจะกินแบบสุภาพน่ะ ฉันว่าฉันพอดีกว่าฉันง่วงนอนแล้วนะมาละ บาย